สวัสดีครับ คุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Sam ET News ครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะโนอาได้รับเกียรตินะครับมาอยู่ที่งานประกวด Miss Earth Thailand ประจำปี 2021 ครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะมีใครร่วมเฟรมสัมภาษณ์ในรายการของเราบ้างไปดูกันเลยครับ ครับคุณผู้ชมฮะตอนนี้มาได้รับเกียรติจากน้องสตางค์นะ Miss Earth Thailand นะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถามความรู้สึกก่อนวันนี้มาประกวด
ก็ความรู้สึกวันนี้ก็รู้สึกว่าตัวเองก็ทำได้เต็มที่สุดความสามารถของเราแล้วค่ะ แล้วก็ถือว่าได้ของขวัญกลับไปให้พ่อได้แล้วค่ะ
ได้อยากฝากถึงรุ่นต่อไปที่จะมีการประกวดที่จะมาตัวนี้
ค่ะตังก็เป็นขอเป็นแรงบันดาลใจแล้วกันให้กับเด็กๆทุกคนที่มีความฝัน เพราะว่ากว่าที่ตังจะมายืนตรงนี้ได้อะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แล้วก็มันต้องใช้ความมุ่งมั่นตั้งใจ แล้วก็พยายามแบบสุดตัวเลยค่ะ กว่าที่เราจะได้มายืนอยู่ตรงนี้ แล้วก็ได้รับตำแหน่งอันทรงเกียรติแบบนี้นะคะยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังเริ่มหรือว่ากำลังทำอยู่ถ้าใครที่ท้อนะคะ ก็อยากให้ลองมองตังนะคะ เป็นแบบอย่างค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ อย่างไรบ้างครับคุณผู้ชมต้องบอกว่าการประกวดครั้งนี้นะจัดได้ยิ่งใหญ่มากเลยเราฝากรายการ The Sam ET News ไว้กับคุณผู้ชมด้วยครับ